มีหลาย ๆ คนถามนะคะว่าเอ๊ะแล้วถ้าเรากินผลิตภัณฑ์เป็น plant based protein หรือโปรตีนจากพืชเนี่ยจะได้กรดอะมิโนหรือได้โปรตีนครบถ้วนเหมือนกับที่เรากินผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์หรือนมหรือเปล่านะคะ ต้องบอกว่านะคะถ้าเรากินธัญพืชที่หลากหลายค่ะนะคะผลิตภัณฑ์จากพืชที่หลากหลายเนี่ยเราจะได้กรดอะมิโนครบทุกชนิดแน่นอน โดยเฉพาะกรดอะมิโนที่จำเป็นทั้ง 9 ชนิดค่ะนะคะ อย่างนั้นมีอะไรบ้างอันดับแรกเลยถั่วที่มีค่อนข้างครบเลยนะคะก็คือถั่วพีหรือถั่วลันเตานะคะอันนี้มีกรดอะมิโนนะคะที่จำเป็นครบทั้ง 9 ชนิดเลยค่ะ แล้วก็ถั่วเหลืองก็มีกรดอะมิโนจำเป็นครบทั้ง 9 ชนิดเช่นกันนะคะ แล้วถั่วพีและถั่วเหลืองค่ะนะก็จะมีค่ากรดอะมิโนกลุ่มหนึ่งที่เขาเรียกว่า B C A A หรือ Branch Chain Amino Acid เนี่ยทั้ง 3 ตัวครบถ้วนเลยและอยู่ในปริมาณที่สูงด้วยนะคะ Branch Chain Amino Acid หรือ BCAA คืออะไรนะคะ เป็นกลุ่มของกรดอะมิโนที่ช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อค่ะนะตัวนี้เน้นเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ แล้วคนที่เป็นคนที่ออกกำลังกายแล้วกันนะคะ อยากที่จะมีกล้ามเนื้ออยากที่มีหุ่นที่ firm กระชับ หรือมีกล้ามเล็กๆเนี่ยนะตรงนี้เขาก็จะเน้นหา BCAA หรือกลุ่มกรด amino acid เนี้ยมารับประทานเสริมค่ะ ในถั่วเหลืองและถั่วพีและธัญพืชต่างๆนะคะ ก็มี BCAA เช่นกันค่ะ โดยเฉพาะสารสกัดโปรตีนที่ isolate จากพืชเนี่ยก็จะมีปริมาณโปรตีนที่เข้มข้นนะคะ มีตัวไหนบ้างอันดับแรกเลยนะคะใน Branch Chain Amino Acid หรือ BCAA เนี่ยตัวแรกคือไอโซลิวซีนค่ะนะคะ ตัวลิวซีนแล้วก็ตัววาลีน 3 ตัวนี้นะคะมีทั้งในถั่วเหลืองแล้วก็ถั่วพีด้วยกัน แล้วก็มีใน MX Protein เสริมเข้าไปเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะทั้งครบทั้ง 3 ตัวดังนั้นค่ะ ถ้าเกิดว่าใครบอกว่าเอ๊ะเราจะได้รับกรด amino acid ครบหรือเปล่า ครบถ้วนแน่นอนนะคะ นอกจาก BCAA หรือ Branch Chain Amino Acid แล้วเนี่ยกรดอะมิโนจำเป็นอีก 6 ตัวก็มีครบเช่นกันนะคะ อย่างเช่นอะไรบ้าง เมทไทโอนีนค่ะ เมทไทโอนีนในถั่วเหลืองกับถั่วพีอาจจะมีน้อยมีนะคะ แต่มีน้อยนิดนึง แต่ว่าเนื่องจาก MX Protein ของเรามีสารสกัดจากข้าวและงาดำค่ะ ซึ่งข้าวและงาดำมีเมทไทโอนีนสูงนะคะ ก็จะช่วยเสริมกันไป แล้วก็จะทำให้เราได้รับกรดอะมิโนครบถ้วนในปริมาณที่เหมาะสมด้วยนะซึ่งเมทไทโอนีนนี้ก็จะช่วยเราเสริมสร้างส่วนที่สึกหรอนะคะ แล้วก็จะทำให้เรียกว่ากระดูกและฟันเราก็แข็งแรงด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ก็จะมีฟีนิลอะลานีนค่ะนะคะ ช่วยให้การนอนหลับดีขึ้นนะคะทริปโตแฟนนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของสารตั้งต้นของสารสื่อประสาทค่ะฮิสติดีนนะคะทำให้ภูมิต้านทานเราดีขึ้นด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะได้กรดอะมิโนเรียกว่าครบถ้วนทุกตัวแน่นอนนะคะ ถ้าเรารับประทานโปรตีนจากพืชที่หลากหลายค่ะ